สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มสอนชาว EV ต้องหัดมีน้ำใจปมขอคิวก่อนหน้าชาร์จถึง 80% ให้หยุดขอชาร์จบ้างรถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นทางเลือกใหม่ให้คนทั่วโลกรวมถึงคนไทยที่เริ่มหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นเพื่อประหยัดพลังงานและรักโลกข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้าเรียกว่ามีมากมายแต่สิ่งที่มีมากไม่แพ้กันคือเรื่องราวความดราม่าและการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนื่องจากจุดชาร์จแบตเตอรี่ในปัจจุบันนั้นยังเกิดขึ้นไม่ทันจำนวนรถและด้วยความที่ต้องใช้เวลารอในการชาร์จจึงต้องอาศัยการวางแผนอย่างดีในการเดินทางล่าสุดกลายเป็นดราม่าในกลุ่มคนใช้รถยนต์ไฟฟ้าเมื่อมีผู้ใช้รถรายหนึ่งเล่าประสบการณ์ของตนเองซึ่งพบว่ามีคนชาร์จไฟอยู่ก่อนหน้าเมื่อชาร์จได้ถึง 80% ผู้ชาร์จยังอยู่หน้าตู้ซึ่งผู้โพสต์ได้ลงไปถามว่าจะชาร์จอีกเมื่อไหร่จะชาร์จต่อและถูกต่อว่าว่าแทรกคิวจากนั้นจึงกลายเป็นความดราม่าเกิดขึ้นทั้งนี้ในโพสต์ดังกล่าวกลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นซึ่งมีผู้คนเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากว่าเจ้าของโพสต์นั้นทำไม่ถูกต้องและไม่ได้มีกฎว่าให้ชาร์จแค่ 80% แต่อย่างใดมีเพียงข้อแนะนำว่าหากต้องการถนอมแบตก็ควรชาร์จ 80-90% แต่หากเจ้าของรถต้องการชาร์จ 100% เมื่อมาก่อนก็ต้องทำได้โดยหลังจากเกิดดราม่าขึ้นก็พบว่าเจ้าของรถได้เข้ามาอธิบายเพิ่มเติมถึง 7 ข้อเช่น 1. คนไทยยังอ่านข้อมูลไม่ครบถ้วนพร้อมแสดงความคิดเห็นเสมอ 2. ความสามารถในการตีความจากเนื้อเรื่องที่เขียนขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละบุคคล 3. การหยิบบางคำบางประเด็นมาแสดงความคิดเห็นต่อยังมีอยู่อีกเยอะ 4. ผมเข้าใจว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ความรู้ความสามารถวิสัยทัศน์การศึกษาการดำเนินชีวิตการเลี้ยงดูการอบรมสั่งสอนมาไม่เหมือนกันทำให้เรามีความแตกต่างขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ